คือเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับพี่กรณ์เลยอะ ทำไมทุกคนต้องแบบ เหมารวมไปเลยอะคือเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับใครแบบไม่เกี่ยวกับพวกพี่ๆเลยทำไมแบบ
น้องกี้ฟังพี่กรณ์นะน้องกี้ไม่ควรเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเลยพี่กรณ์เคยบอกน้องกี้ไหมคะ
พี่กรณ์คะ กี้กับพี่มิกสนิทกับ กันมากมาก่อนพี่กรณ์อีกนะ
อ้าวแล้ว น้องกี้บอกพี่มิกก่อนพี่กรณ์ใช่ไหมเรื่องนี้
ไม่ กี้บอกพี่กรณ์ก่อน
แล้วพี่บอกน้องกี้อะไรคะ พี่กรณ์บอกน้องกี้ว่าอะไรคะ
พี่กรณ์บอกว่าอย่าไปบอก
พี่กรณ์บอกว่าเรื่องนี้น้องกี้ห้ามบอกใครเลยใช่ไหมแล้วหนูจะเสียหายเองพี่กรณ์พูดอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วหนูเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังทำไมพี่กรณ์บอกแล้วว่าอย่าเล่าให้คนอื่นฟัง หนูสนิทแค่ไหนที่หนูเอาเรื่องแบบนี้ไปเล่าให้เขาฟัง
ก็สนิทค่ะ
แล้วหนู พี่บอกน้องกี้ไปแล้วอ่ะคือพี่พูดแบบจริงจังสุดว่าน้องกี้คะ อย่าเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังมันเสียหายกับตัวหนูเอง แล้วเดี๋ยวพี่กรณ์จัดการให้ แล้วพี่กรณ์ก็ช่วยหนูทุกอย่าง ถูกต้องไหมลูก
ค่ะ
แล้วหนูทำอย่างนี้ไปเพื่ออะไรครับอันเนี้ย
พี่ไม่ได้ทำเพื่ออะไรพี่กรณ์พี่กรณ์เปิดแชทดิ คือตอนแรกที่กี้จะไปพูด กี้ไม่ได้ใช้ความคิดตัวเองในการพูด กี้ถาม ไม่ใช่กี้ไม่ถาม
กี้ถามใคร
ก็ถามสักคนแหละในดีเจเนี่ย
แต่ดีเจเขาพูดว่าไง
เขาบอกว่า
อย่าไปบอกเรื่องนี้กับใคร ไม่ต้องไปพูดให้ใครเขารู้ ถูกไหมกี้ พี่บอกแล้วพี่อย่าทำ
น้องกี้เอาไปเล่าให้คนอื่นฟังเพื่ออะไรอ่ะลูกมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีของเราที่เราอาจจะด้วยความเป็นเด็กแล้วเราก็ไม่รู้เท่าไม่ถึงการใช่ไหมคะพี่กรณ์ก็บอกไปแล้วว่าน้องกี้ อย่าเอาไปเล่านะมันไม่ดีกับตัวหนูเองถูกต้องอันนี้เราคุยกันสองคนเลยไม่เกี่ยวกับใครเลยแล้ว วันเนี้ย น้องกี้อ่ะ เอาเรื่องแบบเนี้ยมาเล่าต่ออย่างเงี้ยแล้วพี่บอกน้องกี้แล้วว่าไม่ควรเล่าให้ใครฟังเพราะพี่กรณ์มองออกทุกอย่างว่าสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นแบบนี้อ่ะ เข้าใจไหม
ค่ะ
หนูอ่ะ คือ หนูเด็กอ่ะพี่ก็เข้าใจมันไม่เป็นไรหรอกคือ ช่างมันเถอะ โอเคก็ตามนั้นน่ะถ้า น้องกี้หนูน้องหนูยังไม่รู้อะไรอีกหลายๆอย่างเลยอ่ะคือ มันเยอะอ่ะมันเยอะกว่าที่หนูคิดอ่ะเล่ห์เหลี่ยมของคนหรือว่า อะไรที่มันซับซ้อนกว่านั้นอ่ะหนูใส่หนูเข้าใจว่า มันเป็นอย่างนี้อ่ะแต่ว่าหนูยังคิดไม่ทันอะไรอีกหลายๆอย่างอ่ะที่เขา เอาไปใช้ต่ออ่ะ ที่ไม่รู้จะพูดยังไงวะคือ
น้องไม่น้องยังเด็กอยู่ก็แบบคิดแค่แบบ น้องยังเด็กแก้ปัญหาเองไม่ได้ ดราม่าคือ
เข้าใจนะน้องกี้คือมันไม่ดีจริงๆคือ น้องกี้ทำไมน้องกี้ถึงไม่เข้าใจพี่กรณ์อ่ะพี่กรณ์โคตรงงเลยอ่ะคือที่พี่กรณ์โทรหาคุณแม่น้องกี้ น้องกี้ไม่เข้าใจพี่กรณ์จริงเหรอ อธิบายตรงนี้หน่อยได้ไหม
อันนี้คืออะไร มี มันทำ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ครับมันยังไงครับ
คือ เหมือนกับว่า ไม่ใช่กี้ไม่ฟังพี่กรณ์
ครับ
แต่ว่ากี้ คือก็อย่างที่พูดก็พูดไปแล้วอ่ะพูดไปหลายรอบแล้วอ่ะ
ช่างมันเถอะพี่ยังไม่เอาเรื่องหนูมาไอ้นี่แหละ ไม่เป็นไรน้องกี้มันผิดพลาดไปแล้วน้องกี้อาจจะแบบคิดไม่ทันหรืออะไรก็ตามนั้นไม่เป็นไรน้องกี้พี่กรณ์ไม่ได้โกรธ โอเคนะ เดี๋ยวพี่กรณ์แก้ไขมาเอง ตามนั้นเลยเนาะ โอเคนะ ครับ เดี๋ยวพี่กรณ์แก้ปัญหาเองไม่เป็นไร ช่างมัน ก็
ก่อนลงเถอะ ไม่ไหว
ฮัลโหลว่าไง ฮัลโหล โอ้ย อ่า